ครับก็ ทำบุญ เนาะทำบุญทับก่อนสิขึ้นวัด นะครับ
เดินไปเรื่อยหาหารถป่าดิ
เวลาขึ้นแล้ว
ป้องขึ้น
พ่อแม่ แม่ พ่อมาเลย ไป
เออ มาข้าวเศร้าแล้วพี่น้อง เศร้าไว้แต่ว่า โอ้ โอ้ โอ้พัฒนาหลายทางลาดยางตัวนี้ ลาดยางนั่นนี่ สูงสูงเลยครับน้อง เด้อที่ห้าที่หกที่เจ็ด สูงสูงคนนะ เอาโอ้หน่อยๆเก่งอยู่ หืม อ่านี่ชั้นที่สองเด้อนี่เด้อ <laughs> นี่เครื่องก็ ฮะ มันแดดมันแดด หน้านี้มันแดด โอ้ย เอาของก็ชั้นที่สองเด้อเด้อ ชั้นที่สองหนึ่งอ่า <laughs> อีกไกลอีกไกล มันเครื่องนี่เนี่ย เมื่อยปะ
ไม่เท่าไหร่
ไม่เท่าไหร่
สู้
อ่าอ่า ไม่เท่าไหร่อะท่านว่า คือของเสาถือพวกมันนี่
มันคือมดไฟ
เหรอเอาไปขึ้นมาแล้วใช่ไหม
มันนับ ครับ
เก่ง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  ใจลงละ
ชั้นที่สี่ ที่สี่สองร้อยยี่สิบเมตร ที่สี่สองร้อยอ้าว
ของวันขายแม่อยู่
อ่ามัดผมรุดเลยเว้ยผู้ใดเนี่ยเมื่อย ไหนเมื่อยปะ
ครับ แห้งขึ้นไปแห้งสั้น
พี่ อ่า ลองเบิ่ง เบิ่งน่ะเสียงเด็กน้อยยังเทิง โอ้มองนี่มองย่างไปกัน อาสมมันติ โอ้ มาตั้งจูงทั้งสองมือสามมือจ้ะ เก่งกว่ามูลว่าในซุ่มเนี่ย
สุดยอดครับ
เมื่อว่าเป็นได้เล็กน้อย
จ้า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 มาดับ จ้าขอบคุณจ้า
ชั้นที่สี่ อ่ะไก่ ไก่เบิดของสั้นละ ไก่ได้มองนั่งพักละ อ้าวชั้นที่สี่ตีนั่นนะ วันหอสันที่หาแล้ว โอ้ย ธรรมชาติ อันนี้คือขึ้นหมองไหนเนี่ย ลงไปขึ้นนี่ก็ได้ อ้อมทางนี้ก็ได้ ฮะ เออพอขึ้นทางลัดไปทางพี่ละ มองขึ้นสั้นๆเลย ที่ได้สองทางใช่ไหมครับ อ๋อตรงทางนี้มันชันเนี่ย
อันนี้เป็นทางลัดนะคะ
เออ
ทางลัด มันจะเป็นช่อง
ลัดชันมาขึ้นน้ำดอก
บันได อันนี้เป็น ว้าว
มันจะกระหลอกเยแลนยุ่งสูงนะ หลอกขาวกับหลอกดอน
ไปอาจจะขึ้นไปเก็บภาพตรงนี้ ถูกทางเลย
โอ้ห้างเผิงอยู่ผานี่หลายตัวพุ่นน่ะ ทั้งห่างทั้งบ่ห่างนี่แม่นห่าง
อันนี้อยู่ชั้นที่ห้าสิ
สี่สี่ เออจะขึ้นไปชั้นสี่นี่ข้างบน
ไปนะคะ
เรามองเห็นไม่ได้ไปก็ได้ใช่ไหม รอบหน้า มีครับเดินเดินเดินผม ผมก็เดินแค่นั้นแล้วกลับลงไหว
อ้าวทำไมไม่ไปเดินฝั่งทางโน้นล่ะ ฝั่งทางโน้นไหม ที่ที่เราเดินไต่หน้าผาไหม ฝั่งโน้น
ไม่เอาไม่เอา
ทางโน้นมัน
เหนื่อยแล้วอ่ะ
ไปดูก็ได้ครับข้างบนมันมี
มันเดินดีกว่าฝั่งนี้ฝั่งโน้นนั่นไต่หน้าผาน่ะ
ไม่มั่นใจไม่มั่นใจบันไดไทย
เออนี่แหละวิศวกรไทยนี่เก่ง
กลัวกลัวกลัวแล้วตอนนี้กลัวแล้วค่ะ
เออ เนี่ยของไทยไม่มั่นใจ ไอ้ที่หน้าผาที่เรามองเห็นน่ะ โยกเยกโยกเยกไม่เอา
ทำนะ อันนี้เป็น
เขานานแล้วเนาะเขา นานแล้วนี่ไงเขานานแล้วเขาก็เลย อันนี้เป็นที่ห้าแล้วไง
อันนี้อันนี้ประมาณ
มันสั้นไปบ่บ่ถอบ่ถอยเถอะวู สั้นที่อะไรน้อยเนาะ เจ้ โอ้ ขาอ่อนคือเป็นขาอ่อนเนาะมื้อนี้ นอนดึกบ่ขึ้น โอ้
ไปดีๆผู้ห่างผมรู้ว่าจะไป
<laughs> มันเป็นจังซั่นล่ะนั่นนั่นล่ะคือนิสัยของคนน่ะ หมอนไปง่ายมาง่ายบ่ไปดิ
ค่อยๆมา ค่อยๆมา ถ้าเราไม่มาทางนี้ ดูดูก่อน
ถอดอยู่ใกล้ๆพี่ก็ได้ ออกไป ทำบุญกันก่อน ห้ามโยน ห้ามโยมขึ้นนั่ง ว่าอยู่ เอานกก็มีตัวนี้ กุฏิหลวงปู่ โอ้อันนี้กุฏิหลวงปู่ เนี่ย กุฏิหลวงปู่อ่ะ
ปู่จวน
เออ กี่คน
มันไปได้หนึ่งคนที่หกคน
แล้วชั้นที่หกคนละ อุ้ยแต่กู หลวงปู่จวน เปีย เห็นอหย่างขาวๆเนี่ย เดี๋ยว
โอ้ โหสวยงาม นะ กินเข้าไป
อ๋อใบไม้ อันนั่นนั่นไอ้เอียงก่อน พวก พืชที่มันเกิดหนาฝนมันตายไหมใบมันแห้ง
มันเป็นพืช
อืม
ที่สนใจนะ
อืม ธรรมชาติแต่ปล่อยแห้งธรรมชาติเป็นสัน อืม อืม โอ้มีห้องน้ำทุกทุกสั่นเลย มาตรฐานเนี่ย บรรพอาจารย์พระอาจารย์มั่นภูริสโต สการเนอร์ โดย อ่ะยังต่อพี่น้อง
ที่เราแยกมาเมื่อกี้เนี้ยใช่ไหม เหรอที่เราไปเดินทางระเบียงอ่ะ ที่ว่าเด็กไม่กล้ามากับเราอ่ะเขามาฝั่งนี้กันนะ อ้าว
อ๋ออันนี้ชั้นที่เจ็ด ที่เจ็ดขึ้นไปนี้ ขวามือเท่านี้ เออต้นไม้ซื้อว่าไป เอาไปชั้นที่หก นั่นคือชั้นหกข้างเทิงชั้นหาข้างล่าง
ต้มเอียงมาก
เข้าไปชั้นหาก่อน เริ่มส่งเมื่อยแล้วพี่น้องเพราะว่าได้พักแน่แล้วก็ได้ดันขึ้นเนินไปไหน บ่ใครได้ยินเสียงเศร้าแล้วช่วง ทางยางกับเป็นพื้นปูกระเบื้องปูแผ่น มาทางนี้คนบ่คือบ่ใครมาปานใดพี่น้องมัน ส่วนมากคนสิอยู่ขั้นที่สี่ที่ห้า หลายกว่า มาสั่นขึ้นชั้นที่หกไปเลย เส้นนี้เป็นทางมาใหม่เนาะ ทางคนบ่ใครเที่ยว
รอดก็ไปท่องเที่ยวเหมือนกัน
บ่แม่น เรามอง นี่ถือว่าเป็นทางเดิน ทางเดินปกตินะครับทางเดินปกติเนี่ย เพื่อในใต้สะพานนะครับ อีกสักครู่สิในใต้สะพาน
เดินเดินอะไรระเบียงมาแล้วเหรอคะ เดินเข้าสู่ชั้นเจ็ดเลยนะคะ ไม่มีอะไรหรอกเนาะเคยเดินแล้ว
บาทน้ำมนต์ พระอาจารย์จวน โอ้แทงน้ำเขาจะสร้างไว้อยืดสมองทุกแกไว้ ไว้คนกินคนล่างหน้าล่างตาเงย ล่า ชั้นที่หก นี่เป็นชั้นที่หก ทางสั้นเนี่ยแหละ อันนั้นคือ เพียงที่ส่งยืนโซยากันแท้เนาะเนาะ
เรากำลังจะทำตรงนี้น่าจะเราไปทางนี้
ห้องน้ำห้องน้ำมีสุหมองตัวนี้ไหม ทุกชั้นเลย
อันนี้อันตรงที่เดินมามีพระ ที่เป็นหลาย
องค์ดำๆ
สีดำดำ
ใช่ปะ
โอ้ทางนี้ครับ
ไปทางนี้
ๆใช่ไหม
ครับทางนี้
เยอะๆหลง
ใช่ใช่
หลงอยู่
หลง
ไม่รู้จะวนซ้ายวนขวา พอมาเจอหน้าผาโอ้ยยิ่งงงเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ วน
อ๋อ
หันหลังให้แต่ละ
มุมนี้มุมนี้
พ่อก้อย
พี่พี่บอกมานำ เอาตรงนี้มีบันไดลงอีกสินี่ก็ได้ อ๋อบันไดเก่าแล้ว
ไปไปไปทางไหน
ได้เจอ พระพุทธรูปเยอะอยู่ ทางทางนั้นก็ลงได้ค่ะ
ใช่ จักเข้าบ่ได้เอาไก่มานำมื้อนี้บ่บ่รู้เรื่องเลย อันนี้ยังก็เป็นยังกว่า
มันมีชั้นเดียว